โอ้โห มันช่วยเขียน Content ขายครีมกันแดดได้ด้วย ยอดไปเลย โอ้โห sales page ที่ดีต้องมีอะไรบ้างนะครับต่อต่อต่อ ผมก็พิมพ์ไปแค่นี้นะครับมันก็เห็นไหมผมบอกว่าเฮ้ยสรุปเป็นหัวข้อให้หน่อยนะครับ มันจะทำการสรุป หัวข้อองค์ประกอบของ sales page ที่เราถามไปเมื่อสักครู่นี้ก่อนหน้านี้มาให้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัว ChatGPT นะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็จะมีเทคนิคง่าย ๆนะครับ รวมถึง วิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็ทำยังไงให้ตัว ChatGPT เนี่ยมันเอาข้อความ หรือว่าสิ่งที่เราอยากจะค้นหาเนี่ยอยากจะดูต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ รวมถึงการ ให้มันสรุปให้เราฟังด้วยนะครับ วิธีง่ายๆเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาค้นหาไอการค้นหาเนี่ยเราก็ค้นหาด้วยคำง่ายๆนะครับ ไม่ต้องใช้คำอะไรที่มันแบบ หรูหราเป็นทางการมากก็ได้นะครับ มันจับคำพูดที่เป็นคำพูดของเราที่เป็นแบบว่าที่เราพูดกันเนี่ยธรรมดาได้เลยนะครับ ก็ผมก็จะค้นหาว่า sales page ที่ดีต้องมี อะไรบ้าง พิมพ์ไปแบบนี้ได้เลยนะครับ คราวนี้มันก็จะบอกเราโอ้โห sales page ที่ดีต้องมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งข้อความต้องโดดเด่นนะครับ มี headline ที่น่าสนใจนะครับ รายละเอียดผลิตภัณฑ์นะครับ หรือการบริการที่แสดงถึงผลิตภัณฑ์ ที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ข้อเสนอพิเศษนะครับ ส่วนลดของแถมอะไรต่างๆ รีวิวและคะแนนนะครับ การแสดงความคิดเห็นของลูกค้านะครับ แล้วก็มันก็จะบอกว่าการแสดงคุณสมบัติต่างๆ ของผลิตภัณฑ์และการบริการนะครับ รวมถึงการเชื่อมโยงนะครับ คราวนี้จะสังเกตว่า ตอนนี้มันค้างไปแล้วนะครับ มันหยุดไปแล้วนะครับ แล้วมันหยุดอยู่แค่นี้เอง คราวนี้เทคนิคนี้จะเป็นเทคนิคที่จะบอกว่าให้มันทำการ หาข้อมูลให้ต่อนะครับ แล้วก็จะพิมพ์แค่นี้ง่ายๆต่อต่อต่อ ผมก็พิมพ์ไปแค่นี้นะครับมันก็เห็นไหม มันก็จะต่อให้นะครับ ข้อ 7 นะครับ เห็นไหม เน้นประโยชน์และคุณค่าของผลิตภัณฑ์หรือบริการนะครับ แล้วก็ข้อ8นะครับ เน้นเรื่องความ เชื่อมั่นความเป็นมืออาชีพนะครับ แล้วก็การใช้ภาษาที่เข้าใจนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มเติมข้อมูลติดต่อนะครับนี่มี call to action ให้เราด้วย โอ้ การออกแบบ sales page ที่สวยงามนะครับอ่ะ มันหยุดให้แล้ว แล้วก็บอกให้ต่อให้หน่อยต่อต่อต่อ เห็นไหมนี่คือเป็นวิธีการที่ทำให้ ChatGPT เนี่ย มันต่อข้อความมันต่อกันในกรณีที่ มันพิมพ์มาแล้วมันค้างนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ อธิบายให้ฟังต่อเนื่องเลยนะครับ อันนี้มันบอกโหนี่วิธีเทคนิคเลยนะครับในการออกแบบ sales page เนี่ยออกแบบอย่างไรนะครับ การใช้สีที่เหมาะสม การใช้ภาพและวิดีโอ การเนื้อหาที่เข้าใจง่ายนะครับ อันนี้สมมติผมหยุดอยู่แค่นี้นะครับ ผมบอกเฮ้ยโอเคพอแล้วเรา 12 ขั้นตอนคราวนี้ บอกว่าเฮ้ย สรุปให้ฟังหน่อย สรุปผมก็เขียนว่าสรุปเป็น หัวข้อ ให้หน่อย แค่นี้นะครับ นี่มันก็จะสรุปเป็นหัวข้อให้มาเห็นไหมมันสรุปเป็นหัวข้อเลยเป็นแบบเป็น bullet เป็นหัวข้อให้เราเลยนะครับ นี่ เสร็จปุ๊บ Network Error ครับตรงนี้ทุกคนก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่าเอ้ยทำไม Network Error วะอะไรเงี้ย นี่วิธีการก็คือเรากดไปที่ regenerate response ได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็มาทำการกด regenerate response นะครับเพื่อ ให้ระบบเนี่ยมันทำการ regenerate หัวข้อที่เราจะ เมื่อกี้มัน error ไว้นะครับเราก็กด regenerate นะครับมันก็ทำการสรุปหัวข้อใหม่เพราะอย่างนั้นนะเมื่อกี้ผมบอกว่าเฮ้ยสรุปเป็นหัวข้อให้หน่อยนะครับมันทำการสรุป หัวข้อองค์ประกอบของ sales page ที่เราถามไปเมื่อสักครู่นี้ก่อนหน้านี้มาให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นไงครับมันก็สรุป12หัวข้อนะครับที่เขาทำการสรุปมาให้เรานะครับ นี่นะครับตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ12ได้เลยนะครับเรามาดูกันนะครับคราวนี้ผมจะให้ตัว ChatGPT นะครับช่วยผมเขียน Content ขายครีมกันแดดนะครับดูว่ามันจะเขียนได้ไหมนะครับเรามาดูกันนะครับ เขียน ครีมกันแดด ขอ ปังปัง สัก2ข้อ ว้าวคุณอยากเป็นเจ้าของผิวสวยและไม่มีริ้วรอยแสงแดดที่รุนแรงใช่ไหม ครีมกันแดดของเราคือคำตอบที่คุณกำลังมองหาไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือการเดินทางไกล โอ้โห ข้อที่2หากคุณกำลังหาครีมกันแดดมีคุณภาพนะครับใช้งานได้ทุกสถานการณ์นะครับก็อันเนี้ยตัว ChatGPT เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะว่ามันก็สามารถที่จะช่วยเป็น guideline ได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ว่าบางอันมันอาจจะยังใช้ ไม่ได้ 100% นะครับก็เอาไปใช้ให้ถูกวิธีแล้วไปเลือกใช้มันเป็น guideline ได้นะครับสำหรับแม่ค้าออนไลน์นะครับ คิด Content ไม่ออกถาม ChatGPT ได้เลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับเทคนิคแบบนี้นะครับก็ เข้าไปดูแล้วเข้าไปเล่นตัว ChatGPT กันนะครับก็จะมีมันจะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับ คนที่อยากจะ เป็นสายแบบอยากจะให้แบบมีใครมาช่วยคิดหรือว่าให้ใครมาช่วยที่จะ มีแนวคิดเป็นไอเดียที่จะต่อยอดนะครับซึ่งในเนื้อหามันนะมันอาจจะไม่ได้ใช้แบบได้ 100% นะครับแต่มันอาจจะเป็นแบบช่วยให้แบบว่าเอ้ยเราสามารถที่จะคิดต่อยอดหรือว่าคิดที่จะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้อีกนะครับตัว ChatGPT เนี่ยมันก็จะตอบโจทย์ในด้านนี้นะครับก็จะช่วยลดโหลดของเราไปเยอะมากเลยนะครับอันนี้ก็ฝากติดตามช่องของ ClickSalepage ให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ